ท่านได้แสดงออกซึ่งรูปธรรม ก็ได้มา ทำสถานที่ตรงนี้ให้เป็นที่อาศัยพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเราท่านทั้งหลายก็ได้มาอาศัย ในร่มผ้ากาสาวพัสขององค์หลวงปู่ ที่ท่านได้กระทำมา พวกเราก็ระลึกถึงไม่มีอะไรที่จะตอบแทน นอกจากที่เราได้สร้างวัตถุ ขึ้นมา ให้เป็นตัวแทน ของพระพุทธเจ้าก็ดี ของอัครสาวกก็ดี ขององค์หลวงปู่ก็ดี ก็นับองค์หลวงปู่เข้าก็เป็นอัครสาวกก็ว่าได้ ท่านได้สืบทอด สิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น ท่านก็เป็นผู้รู้ผู้เห็น เมื่อท่านรู้ท่านเห็น ท่านก็ได้นำสิ่งนั้นมา ให้พวกเราได้ สัมผัส ทางกาย ได้สัมผัสทางใจ นอกจากนั้นพวกเราก็ได้ ทำตาม ถ้าเป็นวาจาพวกเราก็ได้ทำตามองค์ท่าน องค์ท่านก็สอน ให้ไหว้พระ ต่อมาท่านก็ได้ พาทำ ทำให้เราดู แต่เราไม่เคยเห็น แต่ท่านก็ทำให้เราดู ว่าไม่มีตัวท่าน ท่านก็ทำให้เราดูว่าสถานที่ แล้วก็วัตถุทั้งหลายท่านก็ได้นำมา ให้พวกเราได้รู้ได้เห็น เมื่อรู้เมื่อเห็น อันนั้นก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ เพราะพวกเราก็ทั้ง ได้รู้ธรรม เห็นธรรม แล้วก็เข้าใจธรรม มาบัดนี้ก็ได้มาปฏิบัติธรรม แต่สิ่งทั้ง หลายที่เราเข้าใจ ก็ยังไม่จบ ยังไม่ครบ อันนี้มีห้าอย่าง ที่เราหนึ่งรู้ธรรม สองเห็นธรรม สามเข้าใจธรรม สี่ได้ปฏิบัติธรรม แต่ที่ห้ายังไม่ได้ ห้าคือได้ธรรม แต่พวกเราได้แต่ทออำธรรม ไม่ได้ทอรม ได้ธรรม ได้ธรรมะ ดังนั้นท่านจึงได้ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้พากันประพฤติปฏิบัติ เราก็มีกันทุกรูปทุกนาม ท่านก็มีเหมือนเรา แต่ท่านทำไมไปรู้ไปเห็น และได้นำตัวของท่าน ออกมาประพฤติปฏิบัตินั่นคือเป็นตัวอย่าง ทำให้พวกเราดู แต่พวกเรา ดูแล้วแต่ก็ไม่ได้เอามาใช้เพราะ ไปอ้างการอ้างเวลา อ้างการอ้างเวลาอ้างยังไง ก็เวลามันเท่าเดิม โอกาสก็เท่าเดิม แต่เราไปเพิ่มไปลด เราก็ได้ได้พูดว่า เราไม่มีโอกาส เราไม่มีเวลาอันนั้นก็ถูกต้อง แต่คล้ายๆกับว่าไม่มีโอกาสไม่มีเวลา ฟังอย่างหนึ่ง เราก็จะเข้าใจว่าเรา ทำถูกและก็พูดถูก คิดถูก นี้พวกเราท่านทั้งหลายก็เลย ได้เป็นคนคิดผิดและก็ทำผิด สิ่งที่ทำ ไม่ได้เป็นไปตามความคิด สิ่งที่เราคิด เราเคยตาม เบื้องต้นท่ามกลางไหม เบื้องต้นก็ไม่ได้ทำท่ามกลางก็ไม่ได้ทำจะไปสุดท้ายได้ยังไง ท่านก็เลยมา ให้พวกเราได้ทำ เบื้องต้น ก็คือเข้ามาเท่านั้น ไม่ให้มีอะไรมาก ให้เข้ามาในสถานที่ตรงนี้ นั้นท่านรู้พวกเราว่าเราไปอยู่กับอะไร เราก็จะติดอันนั้น ท่านก็เลยสอนให้พวกเรา ไม่ว่าหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ตลอดถึงพ่อแม่พวกเราด้วย สอนให้เข้ามา มาแล้วก็ต้องได้ทำ เมื่อทำไปนานๆ ก็จะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรไม่ดี มันจะได้มีส่วน ได้แยกออกไป เพียงแต่เราก็มีความรู้ความฉลาดกันทุกรูปทุกนาม ไม่ว่าการขีดการเขียนการเรียงการเรียงการรู้การจำ ได้หมดทุกรูปทุกนาม แต่นี่ก็ยังไม่ครบเหมือนเดิม สิ่งที่ครบต้องทำให้ถึงเจ็ด หนึ่งขีดสองเขียนสามเรียงสี่เรียง ห้ารู้หกจำเจ็ดก็นำมาปฏิบัติ อันนี้เราได้นำมาปฏิบัติไหม ก็ปฏิบัติอยู่แต่ไม่ได้ถึงความคิด ความคิดเบื้องต้น ว่าวันนี้ เราจะ ได้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อันนั้นเป็นความคิดของพวกเรา แต่ถึงเวลาแล้ว ได้ตามความคิดไหม ก็ไม่ได้ตามความคิด เพราะเราทำยังไม่ได้ เราก็เลยได้สี่อย่างทุกคนนั่งอยู่ในนี้ได้สี่อย่าง แต่ยังไม่ได้ห้าอย่าง อย่างที่ห้าไม่ได้ เราก็เลยเป็นแบบนี้ อย่างที่หนึ่งก็รู้ใจ อย่างที่สอง ก็เข้าใจ อย่างที่สามก็เห็นใจ อย่างที่สี่พวกเราอยู่ประจำ ทำใจ พวกเราได้สี่อย่าง อย่างที่ห้ายังไม่ได้ อย่างที่ห้าคือได้ใจ เราทำอะไรได้ใจไหม ถามตัวเอง แม้แต่เวลานี้ ทำให้เจ้าของดู ยังไม่มาดูเจ้าของทำ นี้มันหมายความว่าอะไร อันนั้นคือการประพฤติปฏิบัติเราก็ทำกันมาแล้วล่ะ ฟังกันมาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติกันมา แต่ก็ยังไม่ได้ อะไรได้เกณฑ์อะไร วันนี้ก็เลย จะปรารภเรื่องพวกท่านทั้งหลาย ไม่ได้ เขาทำอะไรก็ไม่ได้ใจเรา เพราะเรายังไม่ดูคนทำ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เป็นแบบที่เราเป็นอยู่ในเวลานี้ ยังไม่มีอะไรเลยแต่เกิดมา คนเราเกิดมาไม่เคยมีอะไร พอมาทำเท่านั้น เวลามาทำถ้าเจ้าของชอบใจก็มาดูคนที่ทำ ถ้าเจ้าของไม่ชอบก็ไม่มาดูคนทำ คนทำก็คือกาย กายทำให้ใจดู ใจก็ไม่มาดูกายทำ นั่นมันหมายความว่าอะไร อยู่ในตัวเรา เดี๋ยวนี้เวลานี้ก็เหมือนกัน ถ้าคนทำงาน ถ้าได้ทำแล้วเราก็ได้คิดเราก็ได้ตกลง ว่าเราจะทำงาน ถ้าเราทำงานไม่เสร็จ เราหนีได้ค่าตอบแทนไหม เอาแบบที่เราทำ นั่นองค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์เคยได้ปรารภไว้ นำมาบอกมากล่าวพวกท่านทั้งหลายให้ทราบ เพื่อจะได้รู้สำนึก ว่าเรา เคยทำไหม เรายังไม่เคยทำ ทีนี้เราก็มาในสถานที่ตรงนี้เวลานี้ เราก็มานั่งมานั่ง และก็จะนั่งภาวนา ก็นั่นหมายถึงเรามาเราจะมาทำงาน ทำให้เจ้าของดู เวลาทำ คนที่ทำเขาก็มีตีนขาหน้ามือ คนที่มาดูเขาไม่ได้มีตีนขาหน้ามือ